JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ใครทำสิ่งนี้ จีเหมิงซานกลับขึ้นหลังม้าพร้อมกับคนของเขาเขาเตรียมออกเดินทางอย่างเศร้าโศกจากนั้นเขาก็ได้ยินเจ้าผิงเทียนพูดว่าปล่อยม้าของข้าไปเถอะแล้วก็ทิ้งไปอีกหนึ่ง จีเหมิงซานแทบจะกระอักเลือดออกมา บัดซบจริงๆแกฆ่าคนของข้าไปเยอะมากตอนนี้เจ้าต้องการม้าของเราเพื่อเล่นเล่ห์เหลี่ยมอย่างเฟิงจือหลิงและเจ้าพูดเหมือนว่าเราเป็นหนี้เจ้าเจ้าคิดว่าเจ้ากำลังสั่งคนของเจ้าที่นี่เหรอ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร เขากำลังจะตะโกนและปฏิเสธแต่รัศมีแห่งการฆ่าที่แข็งแกร่งปกคลุมเขาทันทีความตายก็เข้ามาใกล้เขาอีกครั้ง นั่นชัดเจนทิ้งม้าหรือทิ้งชีวิตของเจ้า จีเหมิงซานตัวสั่นเขาทั้งเขินอายและโกรธในขณะที่เขาตะโกนว่าปล่อยม้าสามตัวให้พวกเขา เขาคิดมากภายในไม่กี่วินาทีในตอนท้ายเขาตัดสินใจที่จะไม่ทำให้เจ้าผิงเทียนโกรธในขณะนี้ ดังนั้นเขาจึงยอมแพ้ความอดทนทำให้เกิดพื้นที่ในที่สุด หลังจากออกคำสั่งแล้วเขาก็รู้สึกละอายใจเกินกว่าจะอยู่ที่นี่อีกต่อไปเขาเตะม้าแล้วออกไปอย่างรวดเร็ว ผู้ฝึกฝนคนอื่นๆของหน่วยมือสังหารเทพออกไปแล้วฝุ่นปลิวไปในอากาศและฝีเท้าของม้าก็มีเสียงเหมือนฟ้าร้องพวกเขาก็หายไปทันที พวกเขามาอย่างเร่งรีบและจากไปอย่างเร่งรีบพวกเขาใช้เวลาต้มชาสองหม้อเท่านั้นจึงจะออกมา พวกเขาไม่ได้ดูแลศพด้วยซ้ำพวกเขาแค่ปล่อยให้พวกเขาอยู่ที่นั่นเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ต้องการดูแลศพของพวกเขาด้วยซ้ำแค่ปล่อยให้ศพเน่าเปื่อยในป่า ในส่วนของม้าที่จริงแล้วพวกเขาไม่ได้ทิ้งม้าไว้สามตัวเท่านั้นยังมีม้าเหลืออยู่มากกว่าสามสิบตัวในสถานที่นั้นพวกเขารีบออกไปจีเหมิงซานตะโกนและหลายคนก็ตอบแต่ละคนทิ้งม้าไว้สามตัวนั่นเป็นม้าที่ไม่มีเจ้าของอยู่แล้ว มันไม่เกี่ยวอะไรกับผู้คนที่ยังมีชีวิตอยู่อยู่แล้วพวกเขาแค่วิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดบนหลังม้าไม่มีใครสนใจว่าจะเหลือม้ากี่ตัวเนื่องจากตอนนี้ผู้บังคับบัญชาของพวกเขาวิ่งอย่างบ้าคลั่งใครสนใจเรื่องม้าบ้าง เพื่อหนีให้เร็วที่สุดนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พวกเขาควรทำที่นั่นมีม้ามากกว่าสามสิบตัวจริงๆรวมทั้งม้าที่ตายด้วย เจ้าผิงเทียนรู้สึกไม่สบายใจเมื่อมองดูผู้คนเหล่านั้นที่กำลังวิ่งอยู่เขายืนอยู่ที่นั่นเหมือนหอกเขามีเลือดออกแต่เขากลับทำเหมือนไม่รู้สึกถึงบาดแผลเหล่านั้นทั้งหมด ราชาเฟิงตอนนี้ถึงตาเราแล้วเจ้าผิงเทียนดูกังวลตอนนี้เจ้าปลอดภัยแล้วข้าว่าเราคุยกันดีๆได้แล้วใช่ไหม เย่เซียวกล่าวว่าข้าปลอดภัยแล้วที่นี่อย่างไรก็ตามเราไม่ควรอยู่ที่นี่นานเราไปหาที่อื่นที่ข้าจะสบายใจมากกว่านี้ดีกว่าเขาตั้งใจมองไปยังทิศทาง ทั้งสองขี่ม้าและเคี่ยนม้าปะพวกเขาจากไปเหมือนลูกศรที่บินอยู่ในอากาศ เมื่อพวกเขาจากไปแล้วหินสีเหลืองเข้มก็เคลื่อนตัวไปอีกด้านหนึ่งของภูเขา ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นจากพื้นราวกับเวทมนต์เขาตบเสื้อผ้าเพื่อขจัดฝุ่นเขาดูสับสนขณะที่เขาพึมพำว่านั่นคืออะไรจีเหมิงซานสับสนข้าก็เช่นกันทำไมเจ้าผิงเทียนถึงเปลี่ยนข้างกระทันหันราชานักฆ่าเขาควรจะธรรมดามากคำพูดของเฟิงจือหลิงไม่สามารถหลอกเด็กอายุสามขวบได้ทำไมเจ้าผิงเทียนถึงเชื่อใจเขามากขนาดนี้ เขาลูบหัวและคิดไม่ออกข้าจินตนาการไม่ออกว่าเจ้าผิงเทียนจะเป็นนักฆ่าได้อย่างไรเขาจะอยู่รอดและได้รับตำแหน่งปัจจุบันได้อย่างไรเขาเป็นผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่งเป็นราชานักฆ่าแต่สถานะจิตใจของเขานั่นคือ ถ้าเขาไม่โง่เขาจะเชื่อคำโกหกต่ำๆของเฟิงจือหลิงได้อย่างไรช่างเป็นเหตุการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ในตอนนี้เหลือเชื่อ ลืมมันซะข้าควรจะไปรายงานอาจารย์ก่อนเขาบินขึ้นไปแล้วรีบวิ่งไปทางป่าไผ่เหมือนลูกศรที่ยิงออกไป อย่างไรก็ตามราชาเฟิงเป็นบุคคลที่โดดเด่นเป็นคนที่ไม่ควรมองข้ามข้าถูกซ่อนอยู่ที่นั่นมานานแล้วและแม้ว่าเจ้าผิงเทียนจะไม่สังเกตเห็นก็ตามเขารู้จริงๆรูปลักษณ์ก่อนที่พวกเขาจะจากไปนั้นลึกซึ้งมาก จากนั้นเขาก็หายไป ในที่สุดว่านแห่งเมคาและซิ่วแห่งสวรรค์ก็กลับมาพวกเขารีบวิ่งเข้าไปในป่าไผ่อย่างมีความสุขอาจารย์เรากลับมาแล้ว พวกเขากำลังจะไปหาปรมาจารย์ไปเหมือนเคย อย่างไรก็ตามปรมาจารย์ไปยังคงหันหลังให้พวกเขาเขาเพียงตอบอย่างสุภาพว่าอืมดีเจ้าไม่จำเป็นที่นี่ไปพักผ่อนเถอะ เขาไม่แม้แต่จะหันกลับมามองพวกเขาเลยเขาแค่มองดูป่าไผ่ หญิงสาวทั้งสองตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติพวกเขามองหน้ากันและคิดเกิดอะไรขึ้นอาจารย์เขาทำตัวแปลกๆมาก ซิ่วแห่งสวรรค์รู้สึกมีความสุขในขณะนี้เธอตระหนักได้ว่าอาจารย์ของเธอห่วงใยเธอมากจริงๆเธอรู้สึกหวานในใจเหมือนเต็มไปด้วยน้ำผึ้งเธอไม่สามารถแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ดังนั้นเธอจึงไม่จากไปเธอรีบไปหาปรมาจารย์ไปและพูดอย่างมีความสุขว่าอาจารย์ข้าเออ ก่อนที่เธอจะพูดจบเธอก็ตะโกน ซิ่วแห่งสวรรค์ชี้ไปที่ปรมาจารย์ไปตัวสั่นอาจารย์ท่านท่าน หวานเอ๋อได้ยินมันเธอรีบเข้ามาหาพวกเขาซิ่วเอ๋อมันคืออะไรทำไมเจ้าถึงพูดจาหยาบคายขนาดนี้ เธอกรีดร้องมันดังยิ่งกว่าซิ่วเอ๋อเสียอีกมันไม่ใช่ใบหน้าหล่อเหลาที่ปรากฏต่อพวกเขาอีกต่อไปแต่เป็นใบหน้าที่เหมือนหัวหมูแทน มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แสดงให้พวกเขาเห็นว่าเขาคือปรมาจารย์ไปนอกจากนั้นไม่มีส่วนใดที่ดูเหมือนปรมาจารย์ไปเลย ใบหน้าของเขาเป็นสีฟ้าสีแดงสีม่วงและสีเข้มมีทุกสีอยู่ที่นั่นคือเขายังเป็นอาจารย์ที่หล่อน่ารักและงดงามของเราอยู่หรือเปล่า อาจารย์ท่านเกิดอะไรขึ้นกับท่านเกิดอะไรขึ้นแม่ของท่านกลับมาอีกแล้วเหรอพวกเธอถามอย่างกังวลใจน้ำตาถูกกลั้นไว้ในดวงตาของพวกเธอ อะแฮมปรมาจารย์ไปดูเขินอายเขาถูตัวเขาแล้วพูดว่าไม่ใช่แม่ของข้ามันมันเป็นอุบัติเหตุโอ้ใช่แล้วมันเป็นอุบัติเหตุ ไม่ใช่ท่านแม่เหรอแล้วเป็นใครซิ่วเอ๋อยืนขึ้นอย่างรวดเร็วและพูดด้วยท่าทางดุร้ายข้าจะไปจัดการเขากล้าดียังไง ข้าจะไปกับเจ้าหวานเอ๋อก็โกรธเช่นกันจะมีใครทุบอาจารย์ของเราให้เป็นหัวหมูแบบนี้ได้ยังไงนั่นมันเนื้อร้าย คนนั้นไปไกลเกินไปแล้ว ตอนที่ สี่ร้อยสิบแปด ปรมาจารย์ไปที่เขินอาย หญิงสาวทั้งสองโกรธมากราวกับว่าความโกรธของพวกเธอลุกเป็นไฟขึ้นไปบนท้องฟ้าพวกเธอรู้สึกเหมือนระบายความโกรธออกจากอกแม้ว่าพวกเธอจะต้องตายเพื่อมันก็ตาม ตราบใดที่ไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น ใครก็ตามที่สามารถเอาชนะอาจารย์ได้แบบนี้จะต้องเป็นผู้ฝึกฝนขั้นสูงที่น่าตกตะลึงของโลกและเขาต้องมาจากนอกอาณาจักรนี้เขาอาจจะมาจากอาณาจักรสูงสุดบางทีเขาอาจจะเป็นพี่ชายคนโตของอาจารย์ แล้วไงล่ะข้าจะสู้แม้ว่าข้าต้องถอดผนึกออกเราต้องการแก้แค้นแม้ว่าข้าจะไม่สามารถชนะได้แม้จะถอดผนึกออกแล้วข้าก็จะสู้ข้าจะสู้ตาย อย่าอย่าเพิ่งรีบปรมาจารย์ไปหยุดพวกเขาและไอ เขาพูดว่าข้าบอกเจ้าแล้ว มันเป็นอุบัติเหตุมันเป็นเพียงอุบัติเหตุนอกจากนี้ข้าไม่สนหรอกโอ้ใช่แล้วข้าแอบโจมตีคนที่ทุบตีข้าอยู่เขาจะต้องจบลงที่เลวร้ายกว่านี้ ปรมาจารย์ไปเป็นคนเด็ดขาดดังนั้นผู้หญิงสองคนจึงต้องยอมแพ้เนื่องจากปรมาจารย์มั่นใจมากว่าชายคนนั้นจะได้รับบาดเจ็บหนักกว่านั้นดังนั้นพวกเขาจึงปล่อยเขาไป ท่านอาจารย์ซิ่วเอ๋อหยิบยาขี้ผึ้งออกมาและทาอย่างระมัดระวังบนใบหน้าของเขาเธอรู้สึกเจ็บและน้ำตาก็ไหลออกมาจากดวงตาของเธอ หวานเอ๋อก็ร้องไห้เช่นกัน วีรบุรุษหญิงที่น่าตกตะลึงสองคนในประวัติศาสตร์หลายพันปีในขณะนี้ทำตัวเหมือนเด็กหญิงตัวเล็กๆสองคนละเอียดอ่อนและซาบซึ้ง มันคือใครใครทำแบบนั้นกับเจ้าผู้ชายที่ใจดีเช่นนี้นั่นมันช่างเลวร้ายหวานเอ๋อสำลักพร้อมกับสะอื้นเขาเป็นคนเลวทรามมากเขาทุบตีเจ้าแบบนี้ วันนี้ใครมาจากอาณาจักรสูงสุดบ้างขุนนางเหล่านั้นรู้ว่าเจ้าอยู่ที่ไหนจึงลงมาหาเจ้าหรือไม่ ปรมาจารย์ไปรู้สึกเขินอายเขาเปิดปากและอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่เขาไม่มีอะไรจะพูดเขาจึงหุบปากไป ข้าพูดอะไรข้าจะพูดได้ไหมว่าข้าถูกใครทุบตีโดยไม่มีใครในดินแดนหานอย่างนี้ข้าโดนต่อยหนักมากจนตอนนี้ข้าดูเหมือนหัวหมูแล้ว ปรมาจารย์ไปถอนหายใจและพูดว่ากรุณาผ่อนคลายด้วยมันเป็นเรื่องของบาดแผลทางผิวหนังดูสิเจ้าวิตกกังวลข้าสบายดีครึ่งวันคือสิ่งที่ข้าต้องฟื้นตัวทำไมเจ้าถึงอารมณ์เสียขนาดนี้เจ้าก็รู้ว่าข้าสามารถฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้เร็วแค่ไหน ข้าต้องเจ็บแน่หวานเอ๋อกลั้นน้ำตาแล้วพูดว่าใครกันที่ทำแบบนี้ดูสิ่งที่เขาทำเจ้าสูญเสียรูปร่างของมนุษย์ไปแล้ว ปรมาจารย์ไปถอนหายใจเจ้าผู้หญิงโง่เจ้าปลอบข้าหรือทำให้ข้ารำคาญเจ้าควรเก็บมันไว้ในใจของเจ้าทำไมต้องพูดออกมาดังๆล่ะ เขาคิดว่าพวกเธอจะกลับมาในช่วงบ่ายข้าควรจะหายดีแล้วแต่พวกเธอก็กลับมาโดยไม่คาดคิดนี่เป็นช่วงเวลาที่น่าอายที่สุดของข้า เขารู้สึกอับอายละอายใจและอับอายอย่างมากทำไมเจ้ากลับมาเร็วขนาดนี้เขาขมวดคิ้วไม่พอใจเล็กน้อย ถ้ากลับมาทีหลังคงไม่เห็นข้าแบบนี้ข้าคงไม่ต้องอับอายขนาดนั้น มันเป็นความผิดของซิ่วเอ๋อจริงๆเธอคิดถึงเจ้ามากเธอคว้าข้ากลับมาเมื่อเธอฟื้นตัวเพียงเล็กน้อยเธอบอกว่าการกลับมาพักผ่อนที่นี่ก็เหมือนกันหวานเอ๋อเริ่มจู้จี้ ซิ่วเอ๋อหน้าแดงเธอเขินอายเล็กน้อยและพูดว่าทำไมต้องตำหนิข้าด้วยเจ้าบอกว่าเดี๋ยวก่อนหากเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านอาจารย์ถูกทุบตี โดนโจมตีปรมาจารย์ไปบิดปากของเขานั่นเป็นคำพูดที่ไม่ดีสำหรับข้า ข้าไปเฉินขึ้นไปบนฟ้าและสำรวจโลกใครจะกล้าทุบตีข้าใครสามารถเอาชนะข้าได้ ซิ่วเอ๋อดูแลใบหน้าของเขาอย่างดีและพูดว่าอาจารย์โปรดบอกเราด้วยใครทำสิ่งนี้กับเจ้าเจ้าต้องแจ้งให้เราทราบแม้ว่าเราจะไม่ไปแก้แค้นแต่เราต้องระมัดระวังชายคนนั้น มันก็สมเหตุสมผลดีปรมาจารย์ไปกำลังคิดว่าข้าควรจะบอกพวกเธอหรือไม่นั่นเป็นคำถามที่ดี มีเซียนระดับสูงคนใดบ้างที่ลงมาที่นี่หวานเอ๋อเป็นกังวลตอนนี้พวกเขาคิดมากเกินไป ไอไอปรมาจารย์ไปไอและพูดว่าอะแฮมมันคือมันคือผู้ชาย เขาเขินอายมากผู้ชายคนไหนหญิงสาวทั้งสองถามพร้อมกันดวงตาสวยสดใสทั้งสี่เป็นประกายแวววาว อะแฮมไอปรมาจารย์ไปไอเหมือนเป็นโรคกระดูกพรุนเขาพูดอย่างไม่เต็มใจว่าก็แค่ผู้ชายคนนั้นจากหอหลิงเปาเฟิงจือหลิงเขาทำอะแฮมเขาทำมัน หญิงสาวทั้งสองก็ตกตะลึงพวกเธอทั้งสองมีความคิดข้าได้ยินเขาผิดหรือเขาพูดผิด มันเป็นไปได้ยังไงกันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนอย่างแน่นอน หลังจากนั้นไม่นานซิ่วแห่งสวรรค์ก็ถามอย่างระมัดระวังว่าอาจารย์เจ้าบอกว่าคนที่ทำร้ายเจ้าถึงขนาดนี้คือเฟิงจือหลิงจากหอหลิงเปานั้นในเมืองเฉินซิงนี้งั้นเหรอ ปรมาจารย์ไปพูดไม่ออกเจ้าหมายถึงอะไรทำให้ข้าเจ็บขนาดนี้ทำไมเจ้าถึงใส่มันแบบนี้เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นปะยังทำให้แย่ลงอีก เขาไม่เห็นด้วยเลยแต่ก็ยังพยักหน้า หญิงสาวทั้งสองมองหน้ากันราวกับอยู่ในความฝัน เฟิงจือหลิงเอาชนะอาจารย์ได้แรงขนาดนี้จริงหรือ ปรมาจารย์ไปโกรธและเขาก็ถอนหายใจเขารู้ว่าเขาปล่อยมันไปไม่ได้ผู้หญิงสองคนอยากรู้อยากเห็นมากเกินไปเขาตัดสินใจพูดตรงๆดูสิหลังจากที่เจ้าจากไปแล้วเฟิงจือหลิงก็แวะมาเขาบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อขาของข้าเขาบอกว่าเขากำลังตรวจสอบข้าอยู่ข้าเสนอชาให้เขาเพราะข้าต้องการที่จะสุภาพเรามีการสนทนากัน เขาพยายามอธิบายทุกอย่าง เขากล่าวต่อว่าเขาคงโกรธข้าไปแล้วข้าพูดอะไรบางอย่างที่ไม่เหมาะสมและดังนั้นสิ่งต่างๆผิดพลาดเขาจริงจังเกินไป ในขณะที่เขากำลังพูดหวานเอ๋อและซิ่วเอ๋อก็มองหน้ากันพวกเธอไม่อยากจะเชื่อเลยพวกเธอรู้สึกไม่สบายใจน้อยลงพวกเธอกลับรู้สึกอยากหัวเราะแทน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเธอรู้ดีเกี่ยวกับอาจารย์ของพวกเธอ ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วพวกเธอรู้ทุกอย่างก่อนที่ปรมาจารย์ไปจะจบเรื่องทั้งหมด อาจารย์ของเราต้องยึดตำแหน่งที่สูงขึ้นในขณะที่เขากำลังคุยกับเฟิงจือหลิงมันน่ารำคาญที่ราชาเฟิงผู้โผงผางตอนนี้ความยุ่งเหยิงในเมืองเฉินซิงถูกสร้างขึ้นโดยท่านอาจารย์ความยุ่งเหยิงที่ทำให้ราชาเฟิงตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เขาได้ออกอากาศเช่นนั้นและทำให้เฟิงจือหลิงโกรธเคืองนั่นเป็นเหตุผลที่ดีที่จะโกรธ แม้ว่าอาจารย์จะไม่ทำอะไรเลยผู้ชายคนนั้นก็อยากจะผลักดันอาจารย์มานานแล้ว ตอนที่ สี่ร้อยสิบเก้า แปลก หญิงสาวทั้งสองรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินว่าเป็นเฟิงจือหลิง พวกเธอรู้ว่าเขาจะไม่ทำร้ายปรมาจารย์ไปจริงๆแม้ว่าเขาจะพยายามทุกอย่างที่ทำได้ก็ตามเขาต่อยปรมาจารย์ไปเอาล่ะยังไงก็ตามมันจะไม่ทำร้ายเขาจริงๆอยู่แล้วมันทำให้เขาดูแย่ ไม่ว่ายังไงก็ตามข้าชื่นชมราชาเฟิงผู้นี้อย่างแท้จริงสำหรับความกล้าหาญของเขานั่นมันเนื้อร้ายจริงๆพูดตามตรงหวานเอ๋อและซิ่วเอ๋อหัวเราะอย่างดุเดือดพวกเธอเหมือนอบกอดแสงแดดหลังพายุฝน ซิ่วเอ๋อเป็นคนพูดอย่างนั้น หวานเอ๋อพยักหน้าและเห็นด้วยถูกต้องนานแค่ไหนแล้วที่อาจารย์ไม่โดนต่อย สามพัน ปี ซิ่วเอ๋อขมวดคิ้วและมองขึ้นไปบนฟ้าคิดว่าให้ข้าดูสิควรจะมากกว่านี้ ปรมาจารย์ไปพูดไม่ออกข้าชอบหน้าตาของเจ้าทั้งคู่มากกว่าเมื่อเจ้ากังวลทำไมเจ้าถึงเริ่มมองด้วยความละโมบนี่มันบ้าอะไรกัน เมื่อฟังผู้หญิงสองคนหัวเราะคิกคักและกระซิบปรมาจารย์ไปก็หลับตาลงอย่างช่วยไม่ได้เขายิ่งรู้สึกอาย ตั้งแต่เมื่อไหร่ข้ากลายเป็นคนที่พวกเธอจะหัวเราะเยาะ เออก็ต้องยอมรับว่ารู้สึกดีไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ดูเหมือนว่าผู้ชายไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งที่สูงได้เสมอไปบางครั้งเรื่องตลกหรือความอับอายอาจเป็นวิธีสร้างความบันเทิงที่ดีได้ตราบใดที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าคนที่ข้าสนิทเท่านั้น ปรมาจารย์ไปคิด ทันใดนั้นชายร่างใหญ่ชุดดำก็กลับมาท่านอาจารย์ราชาเฟิงประสบความสำเร็จในการหาทางออกและจากไปชายร่างใหญ่รายงาน ปรมาจารย์ไปหลับตาลงครึ่งหนึ่งแล้วพูดอย่างสุภาพว่าโอ้มันคงน่าเสียดายถ้าเขาทำไม่ได้ข้าต้องการรายละเอียดเขาได้รับบาดเจ็บก่อนจากไปหรือเปล่า ไม่เชิงเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ สิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างแปลกประหลาด ชายร่างใหญ่รายงานเสียงดัง แปลกยังไงปรมาจารย์ไปสนใจ คนเหล่านั้นมาจากอาณาจักรเทียนหยูซึ่งเป็นหน่วยมือสังหารเทพพวกเขาล้วนเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งและมีความสามารถสูงหากพวกเขาต่อสู้ในการต่อสู้พวกเขาจะเกือบจะอยู่ยงคงกระพันอย่างไรก็ตามในการต่อสู้ของผู้ฝึกฝนที่เหนือกว่าที่แท้จริงพวกเขาไม่แข็งแกร่งพอชายคนนั้นหยุดแล้วเดินต่อไป ตามสิ่งที่ข้าเห็นราชาเฟิงอาจจะหาทางออกจากสภาพแวดล้อมได้มากกว่านั้นหลายร้อยคนโดยไม่มีความช่วยเหลือเขาจะต้องทนต่ออาการบาดเจ็บบ้างแต่ก็ไม่ถึงแก่ชีวิต ปรมาจารย์ไปเลิกคิ้วแล้วพูดว่านั่นสมเหตุสมผลข้าไม่เห็นมีอะไรแปลกเลยโอ้เจ้าพูดถึงเขาได้รับความช่วยเหลือในการต่อสู้ครั้งนี้เหรอที่เจ้าหมายถึงมันแปลกๆหรือเปล่า ท่านพูดถูกแล้วท่านอาจารย์ชายคนนั้นขมวดคิ้วเหมือนกำลังคิดว่าจะบอกอย่างไรหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่ามันไม่น่าเชื่อเลยข้ายังคงสับสนคนที่ช่วยเหลือเขาคือนักฆ่าหมายเลขสามของโลกเจ้าผิงเทียนที่มีฉายาราชานักฆ่า เจ้าผิงเทียนเขาช่วยเฟิงจือหลิงเหรอนั่นเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายอือไม่ตามข้อมูลที่ข้าได้รับเขาได้รับการว่าจ้างจากอาณาจักรเทียนอยู่เขาจะต้องเป็นหนึ่งในหน่วยมือสังหารเทพจีเหมิงซานหัวหน้าหน่วยรับสมัครเขามาได้ยังไงมีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับข้อมูลของเราซิ่วแห่งสวรรค์กล่าว ข้อมูลของแม่นางซิ่วเอ๋อนั้นถูกต้องเจ้าผิงเทียนทำงานให้กับหน่วยมือสังหารเทพนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงแปลกมากหน่วยมือสังหารเทพพยายามโจมตีสองสามครั้งแต่ล้มเหลวเจ้าผิงเทียนกำลังจะโจมตีในขณะที่เขากำลังจะโจมตีราชาเฟิงก็พูดอะไรบางอย่างและทำให้เจ้าผิงเทียนเปลี่ยนข้างเขาเริ่มช่วยเฟิงจือหลิง ชายร่างใหญ่สับสนเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นในสายตาของข้านั่นเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากข้ามั่นใจได้ว่าเฟิงจือหลิงและเจ้าผิงเทียนไม่รู้จักกันมาก่อนในวันนี้พวกเขาไม่เคยวางแผนเรื่องนี้ด้วยกันเลยข้าสับสนเขาพูดอะไรที่ทำให้เจ้าผิงเทียนเปลี่ยนใจข้าไม่สามารถคิดผ่านได้มันแปลกมากสำหรับข้า เมื่อชายร่างใหญ่พูดว่าหน่วยมือสังหารเทพหวานเอ๋อและซิ่วเอ๋อต่างก็ขมวดคิ้วพวกเธอรู้สึกขยะแขยง พวกเธอไม่ชอบเพราะผู้บัญชาการหน่วย จีเหมิงซาน พวกเธอไม่เคยพบเขามาก่อนแต่พวกเธอรู้สึกไม่สบายเมื่อนึกถึงเขา ชายร่างใหญ่บอกพวกเขาถึงบางสิ่งที่แปลกมากพวกเขาทั้งสองต่างก็สนใจมันพวกเขาเพิกเฉยต่อชายที่น่าขยะแขยงและซิ่วแห่งสวรรค์ก็เข้าร่วมการสนทนาด้วย เจ้าผิงเทียนเป็นคนของหน่วยมือสังหารเทพแต่เขาเปลี่ยนใจเพียงเพราะบางสิ่งที่ราชาเฟิงพูดโดยปกติแล้วมือสังหารที่มีชื่อเสียงไม่ควรทำสิ่งนั้นเพื่อทำลายชื่อเสียงของตัวเอง ปรมาจารย์ไปสงบและพูดอย่างสุภาพว่าราชาเฟิงเขาพูดอะไรสถานการณ์ในตอนนั้นเป็นอย่างไรเจ้าอยู่ใกล้พวกเขาเจ้าน่าจะเคยได้ยินมันใช่ไหมบอกข้าทุกสิ่งอย่าให้พลาดแม้แต่น้อย เห็นได้ชัดว่าปรมาจารย์ไปก็ลงทุนกับมันมากเช่นกัน เรื่องมันเป็นแบบนี้ชายคนนั้นพยายามนึกถึงทุกรายละเอียดเขาบอกทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเวลาที่เย่เซียวออกจากบ้านและเขาก็มุ่งเป้าไปที่เย่เซียวโดยบอกตำแหน่งของเขา ขณะที่เขากำลังบอกปรมาจารย์ไปว่านเอ๋อและซิ่วเอ๋อรู้สึกว่าถ้าเจ้าผิงเทียนไม่ใช่คนปัญญาอ่อนเขาจะไม่เปลี่ยนข้างแบบนี้ หลังจากล้มเหลวในการโจมตีสองสามครั้งเจ้าผิงเทียนก็ขอให้ทำการโจมตีครั้งต่อไปการต่อสู้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแต่พวกเขาพูดอะไรบางอย่างตอนนั้นไม่มีอะไรแปลกเกิดขึ้นนอทันใดนั้นราชาเฟิงก็พูดอะไรบางอย่างชายร่างใหญ่พูดช้าๆเขาบอกว่าไม่มีผู้ช่วยเหรอสาวน้อยผู้อ่อนโยนอ่อนหวานมีไฝแดงบนหน้าผากแล้วเธอเป็นอะไรล่ะ เขาหยุดแล้วพูดว่านั่นเป็นเรื่องไร้สาระที่เขาพูด ปรมาจารย์ไปขมวดคิ้ว หวานเอ๋อขมวดคิ้วและพูดว่ามีผู้หญิงแบบนั้นอยู่ข้างๆเจ้าผิงเทียนหรือไม่ ถ้ามีก็คงไม่แปลกขนาดนี้ข้าเห็นชัดเจนไม่มีใครอยู่ข้างๆเขาไม่ได้อย่างแน่นอนคนที่อยู่ที่นั่นพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ชายไม่มีใครดูเป็นผู้หญิงเลยด้วยซ้ำไม่มีผู้หญิงอย่างแน่นอนเฟิงจือหลิงพูดเรื่องไร้สาระนั้นคือทั้งหมดแต่ในที่สุดเรื่องไร้สาระก็ทำให้เจ้าผิงเทียนเปลี่ยนข้างชายร่างใหญ่พูดอย่างยืนยัน ตอนที่สี่ร้อยยี่สิบตาพลังจิต วันเอ๋อและซิ่วเอ๋อต่างก็พูดว่าอ่านี่มันแปลก หลังจากสิ่งที่เฟิงจือหลิงพูดเจ้าผิงเทียนก็หันมาต่อต้านพวกเขาปรมาจารย์ไปถามว่าเขาหน้าตาเป็นอย่างไรเขาพูดว่าอะไรพยายามจำทุกอย่างอย่าพลาดรายละเอียดใดๆชายร่างใหญ่ก้มศีรษะลงและคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาเล่าเรื่องอีกแล้วขณะที่เขาพูดดวงตาของปรมาจารย์ไปก็สว่างขึ้น ขณะที่ปรมาจารย์ไปขมวดคิ้วและจมอยู่กับความคิดบาดแผลบนใบหน้าของเขาก็หายไปอย่างรวดเร็วเขากลับมาขาวหล่ออีกครั้งไม่ใช่หัวหมูอีกต่อไป ในที่สุดดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นในขณะที่เขาพึมพำเฟิงจือหลิงทำให้ข้าประหลาดใจอยู่เสมอเขามีดวงตาแห่งพลังจิตเหรอในอาณาจักรอันต่ำต้อยนี้มีคนจริงๆที่มีพลังลึกลับเช่นนี้แปลกขนาดไหน วันเอ๋อและซิ่วเอ๋อหันมาพร้อมกันดวงตาแห่งพลังจิตเป็นไปได้ยังไง ปรมาจารย์ไปพยักหน้าเบาๆทำไมจะไม่ล่ะไม่มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลอื่นใดเจ้าคิดว่าเจ้าผิงเทียนจะยอมแพ้กับคำพูดที่ศัตรูของเขาพูดจริงๆหรือไม่เขาไม่ได้โง่ขนาดนั้น ซิ่วเอ๋อพูดอย่างสับสนว่าท่านอาจารย์พูดถูกอย่างไรก็ตามใครก็ตามที่มีตาทิพย์ในอาณาจักรต่ำควรเป็นเด็กและเด็กเหล่านี้ส่วนใหญ่มีสุขภาพไม่ดีเพราะพวกเขาสามารถมองเห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเมื่อพวกเขาโตขึ้นพวกเขาจะสูญเสียดวงตาแห่งพลังจิตราชาเฟิงยังไม่อายุน้อยด้วยซ้ำเขาจะรักษาพลังนั้นไว้ได้อย่างไร ปรมาจารย์ไปพูดอย่างสุภาพว่าเขามีวิธีของเขาที่จะรักษามันไว้อย่างแน่นอนวิธีการฝึกฝนตาทิพย์มักจะมีอยู่ในอาณาจักรที่สูงมากเท่านั้นมีวิธีการไม่มากนักอย่างไรก็ตามเขาบังเอิญได้เรียนรู้วิธีการหนึ่งในโลกนี้และเขาก็ปลูกฝังมันอย่างดีนั่นควรเป็นคำอธิบายที่ยุติธรรมเกี่ยวกับปัญหาแปลกๆนี้ ถูกต้องหากเขาปลูกฝังมันอย่างดีเขาไม่เพียงแต่มองเห็นสิ่งต่างๆในโลกหยินเท่านั้นแต่ยังเชื่อมโยงหยินและหยาง ซึ่งเป็นโลกทั้งสองนี้ด้วยมันไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้นซิ่วเอ๋อกล่าว ผีและวิญญาณดูเหมือนน่าขบขันสำหรับคนปกติอย่างไรก็ตามมีเพียงผู้ฝึกฝนที่เหนือกว่าเท่านั้นที่จะรู้ได้ว่าการอพยพมีอยู่จริงวิญญาณมีจริงผีก็มีจริงเช่นกัน หวานเอ๋อพยักหน้าและกล่าวว่าถูกต้องรั่วเอ๋อนี้จะต้องเป็นคนที่สำคัญที่สุดของเจ้าผิงเทียนเธออาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสิ้นหวังและสิ้นหวังอยู่เสมอเฟิงจือหลิงใช้มันเพื่อทำให้เขาเปลี่ยนข้าง ซิ่วเอ๋อกล่าวว่าข้าคิดว่ามันสำคัญมากกว่าเธอจะต้องเป็นคนที่เขารักและห่วงใยมากที่สุดอาจารย์ข้าจะไปเอาข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเจ้าผิงเทียนน่าจะมีอะไรให้ขุด ปรมาจารย์ไปพูดอย่างสุภาพว่าอันที่จริงไม่จำเป็นต้องค้นคว้าเพิ่มเติมในตอนนี้เจ้าผิงเทียนน่าจะกลายเป็นคนของเฟิงจือหลิงอย่างมากมาช้ายังดีกว่าไม่มาเลยการทำความเข้าใจเจ้าผิงเทียนจะช่วยเราในอนาคตเมื่อเราจัดการกับเขา ซิ่วเอ๋อจากไป หวานเอ๋อกล่าวว่าท่านอาจารย์เจ้ามั่นใจมากว่าเจ้าผิงเทียนจะกลายเป็นคนของเฟิงจือหลิงเรามาส่งคนที่สามารถต่อสู้กับเจ้าผิงเทียนเพื่อรักษาสมดุลกันเถอะ ปรมาจารย์ไปพยักหน้าเห็นด้วย เย่เซียวและเจ้าผิงเทียนขี่ม้าด้วยความเร็วเท่ากันพวกเขาเพิ่งเคลื่อนตัวไปประมาณเจ็ดไมล์แต่พวกเขาก็พบกับชายเจ็ดกลุ่มที่ต้องการคว้าหัวของเฟิงจือหลิงแล้วอย่างไรก็ตามเขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพราะเจ้าผิงเทียนพยายามทุกอย่างที่ทำได้เพื่อปกป้องเฟิงจือหลิงเขาฆ่ากันตลอดทางเลือดกระเซ็นและหัวก็กลิ้งไปกับพื้น เห็นได้ชัดว่ามันจะไม่คงอยู่ตลอดไปมีคนจำนวนมากเกินไปที่ต้องการฆ่าเฟิงจือหลิงในเมืองที่จะมาเพิ่มเติม เจ้าผิงเทียนเป็นราชานักฆ่าจริงๆแต่เขาตามล่ามนุษย์ผู้ฝึกตนจะเหนื่อยล้าอยู่เสมอเขาจะปกป้องคนเหล่านั้นที่ไม่มีวันสิ้นสุดได้อย่างไร เย่เซียวเพิ่งปิดหน้าของเขาด้วยผ้าเช็ดปากการสวมหน้ากากบนใบหน้าในเวลากลางวันดูแปลกๆมันดูโง่อย่างไรก็ตามโง่ดีกว่าตกเป็นเป้าหมายไม่มีใครรู้ว่าชายที่สวมหน้ากากบนใบหน้าของเขาซึ่งดูเหมือนคนบ้าคนนี้คือราชาเฟิงแห่งหอหลิงเปา เขาเป็นคนที่ทุกคนต้องการเมื่อเร็วๆนี้เจ้าผิงเทียนรู้แจ้งแล้วเขาจึงสวมหน้ากากด้วย เขาถูกอาบด้วยเลือดเหมือนคนบ้าที่กระหายเลือดเขามีตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นเขาจะได้รับการยอมรับอย่างแน่นอนหากเขาไม่ปกปิดตัวเอง หากเจ้าผิงเทียนปรากฏตัวที่ไหนสักแห่งก็ไม่มีใครสนใจเรื่องนี้ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครอยากตายไปยุ่งกับราชานักฆ่า อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆในตอนนี้ข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็วทุกคนรู้ดีว่าการจับเจ้าผิงเทียนจะต้องนำไปสู่ราชาเฟิง การสวมหน้ากากเป็นเรื่องแปลกแต่อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่สามารถจดจำได้ง่ายเย่เซียวทำมันก่อนดังนั้นเจ้าผิงเทียนจึงทำตามเขา ในเวลากลางวันทั้งสองคนสวมหน้ากากที่คนทั่วไปสวมตอนกลางคืนภายใต้การเยาะเย้ยการเยาะเย้ยและสงสารของผู้อื่นพวกเขาก็วิ่งหนีไปด้วยซ้ำเมื่อพวกเขาไปถึงโรงเตี๊ยมเล็กๆแห่งหนึ่ง ในที่สุดพวกเขาก็เสร็จสิ้นการเดินทางสุดประหลาดนี้ พวกเขาลงจากหลังม้าและมอบม้าให้กับครอบครัวที่ยากจนอย่างราบเรียบก่อนจะเดินเข้าไปในโรงเตี๊ยม เย่เซียวขอห้องที่เหมาะสมและเข้าไปในห้องกับเจ้าผิงเทียนเขาหยิบเสื้อผ้าออกจากวงแหวนอวกาศและทำการเปลี่ยนแปลงพวกเขาไม่ได้หยุดอยู่ในโรงเตี๊ยมทันทีที่พวกเขาพร้อมพวกเขาก็รีบวิ่งออกไปทางหน้าต่างแล้วหายตัวไปบนท้องฟ้า มีโรงเตี๊ยมอีกแห่งอยู่ใกล้ๆนี้เย่เซียวเป็นคนใจกว้างเขามอบตั๋วเงิน หนึ่งพัน ตำลึงให้คนดูแลเพื่อจะได้ไปทั่วทั้งโรงเตี๊ยมได้หนึ่งวัน มันไม่ใช่เวลาสำหรับอาหารและเครื่องดื่มดังนั้นจึงไม่มีใครอยู่ในโรงเตี๊ยม โรงเตี๊ยมแบบนี้ไม่สามารถหาเงินได้นับพันในหนึ่งปีตอนนี้พวกเขาได้พบกับแขกผู้มีฐานะร่ำรวยเย่เซียวและผู้ดูแลเกือบจะหัวเราะราวกับดอกไม้เขาไม่พูดอะไรแต่เพียงปิดโรงเตี๊ยมเขารู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรเขาออกจากโรงเตี๊ยมด้วย เขาปิดประตูและปล่อยให้ขุนนางทั้งสองคนสนทนากันเป็นการส่วนตัว เย่เซียวและเจ้าผิงเทียนนั่งตรงข้ามกันมีอาหารอยู่สองสามจานและมีไวน์อยู่ข้างหน้าด้วยพวกเขาสามารถเข้าถึงพวกเขาได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ